สวัสดีครับผมโอ๊ค NJ นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ฉางอันนะครับวันนี้เราจะมาลองตัว S7 นะครับแล้วก็ SL03 ที่กำลังจะเปิดตัวในบ้านเราครับนี้ก็มาถึงศูนย์แล้วครับเดี๋ยวเพื่อนกำลังติดต่อข้างในนะครับว่า ให้เราเข้าไปถ่ายวิดีโอ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บรายละเอียดนะครับบ้านเราเนี่ยจะเปิดตัวเดือนพฤศจิกายนครับแต่วันนี้ผมมาเดือนตุลาเนาะพฤศจิกาบ้านเราเปิดตัวแน่นอนแต่อย่างที่บอกครับผมอยากรู้ว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันสามารถแต่งอะไรได้บ้างนะครับผมก็เลยบินขึ้นมาดูเลยนะครับที่เซินเจิ้นเลยนะครับว่า SL03 สามารถแต่งอะไรได้บ้าง แล้วก็ตัว S7 สามารถแต่งอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
你好，深蓝，
嗯。
打开副驾驶座椅通风。
已打开副驾座椅通风。
不可以。
อ๋อ อันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ รถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นที่นี่สั่งการด้วยเสียงหมดนะครับ แล้วก็จอก็จะหันไปหาคนที่เรียกนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เนาะ พอขึ้นรถปุ๊บก็หันไปทางโน้นนะครับ แต่ว่าผมเรียกกลับมันคงไม่กลับครับ เพราะมันคงจะใช้ภาษาจีนนะครับ แต่ถ้าเกิดที่ไทยอ่ะผมว่าน่าจะอัปเดตเป็นซอฟต์แวร์ภาษาไทยไปแล้วนะ ทุกอย่างอยู่ที่จอทั้งหมดนะครับ สังเกตจะไม่มีปุ่มอะไรให้มันวุ่นวายเลยนะครับ อยู่ที่จอทั้งหมดเลย ตัวนี้นะครับเป็น DMI นะครับ DMI ก็คือมีทั้งเครื่องยนต์ แล้วก็มีทั้งไฟฟ้านะครับ หลังๆเนี่ยผมจะเจอแบบนี้ที่เนี่ยเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เวลาเราไปดูจะเจอเยอะมากจริงๆครับ ก็คือ ผมมองว่า ถึงจุดๆหนึ่งทางนี้น่าจะคิดว่าถ้าเกิดเรามี2อย่างเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะครับ มันกลายเป็นว่าเหมือนอารมณ์เราย้อนกลับจากไฟฟ้า 100% ย้อนกลับไปเป็นไฮบริดทีนี้ก็ใช้งานได้สบายเลยไปในต่างจังหวัดไปในที่ที่เราไม่ชัวร์เรื่องว่าจะมีปั๊มไม่มีปั๊มเราสามารถใช้น้ำมันวิ่งได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นกล้องนะครับ นี่ครับเป็นกล้อง 360 องศา ก็คือเป็น option มาตรฐานที่รถไฟฟ้าต้องมีแน่นอนครับอันนี้ ตัวนี้นะครับ เก๊ะฝั่งอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเวลาจะเปิดนะครับ ก็คือ นี่ครับ จะใช้จอที่สั่งนี่นะครับ เป็นเปิดออกมา เลยเวลาปิดแล้วก็ปิดไป แต่เวลาเปิดก็คือสามารถกดสั่งที่จอได้เลย ตรงนี้ไม่มี นี่นะครับ ตรงนี้ไม่สามารถเปิดได้ เปิดที่จออย่างเดียว อ๋อโอเค อันนี้เป็น option กล้องในรถในการเปิดไฟนะครับ ตรงเนี้ยออกแบบมาโดยรวมผมชอบตรงนี้มากเลยนะเปิดไฟเนี่ยนะครับ นี่สวยมากนะครับดูไม่เหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าการออกแบบตรงเส้นเป็น ambient light เป็น bar light ข้างในเนี่ยทำให้รถแบบดูดีมากเลยนะครับ จุดนี้ โดยส่วนตัวผมชอบจุดนี้มากเลยครับ ออกแบบได้สวยสวยจริงครับ จุดนี้ดูพรีเมียมมาก แต่ว่าตัวเบาะเมื่อกี้ลองถามเพื่อนนะครับ เพื่อนตัวใหญ่เนาะเพื่อนบอกว่านั่งแล้วมันรู้สึกอึดอัดไปหน่อยนะครับ เพื่อนผมตัวใหญ่ไง สำหรับราคาที่นี่นะครับที่นี่จะมีด้วยกันทั้งหมด โอ้ นี่นะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 สีนะครับ แล้วก็สเปคเดี๋ยวผม น่าจะหากันเองได้แหละครับว่าพอเดือนหน้าก็เปิดตัวกันแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะลงรายละเอียดไว้ใน detail ก่อนเผื่อว่าสเปคไทยกับสเปคที่จีนกับสเปคที่ไทยเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะจองก่อนเปิดตัวนะครับ หลังจากดูรีวิวแล้วเฮ้ยชอบก็คือทรงนี้ถูกใจจองก่อนเลยครับ คุณจองก่อนคุณได้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดู S7 ครับเขา S7 มาแล้ว อันนี้เรามาดูฟังก์ชันของตัว S7 กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยประตูกดเปิดนะครับ ตัวนี้ภายในดูพรีเมียม luxury มากครับ default นะครับนี่ default บ้านเราเรียก default ประตูเปิดตรงนี้นะครับ ประตูเปิดนี้ล็อกหรืออะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับ ภายในทำออกมาตัวนี้สวยมากต้องบอกเลยตัวนี้ไปถ้าเกิดเปิดที่ไทยอ่ะผมว่าใครถ้าเกิดราคาไม่แรงนะราคายังไม่เปิดตัวนะแต่ว่า น่าใช้มากครับรุ่นนี้เบาะนวดนะครับ ที่นี่มีเบาะนวดไฟฟ้า ตัวไหนกัน ปึ๊บเปิดนี่สังเกตไหมครับทุกแบรนด์เลยครับที่เราเจอ นี่ครับ ลึกและกว้างมากนะครับตัวนี้ โอ้ อันนี้เป็นที่วางแก้วที่วางแก้วนี่ครับกดแก้วลึกแก้วใหญ่ก็กดใส่ไปตรงนี้ไป ตรงนี้เป็น wireless charge นะครับแอร์อยู่นี่
Television.
座椅即将调整，请注意后排乘客和物品安全。
อ๋อมีจอทีวีสำหรับตรงนี้ด้วย กดโดยสั่งงานที่จอนะครับ
临重力座椅即将放倒，请注意后排乘客和物品安全。
สั่งงานที่จออ๋อตรงนี้อารมณ์เหมือนเราจะดูทีวี เบาะเลื่อน เฮ้ย option นี้แจ๋ว โอ้ได้เลยอ่ะและระดับสายตานะครับก็คือถ้าเกิดว่าเบาะเราปรับที่จอเนาะเป็นตรงนี้นะนวดด้วยแล้วก็ดูทีวีไปด้วยเนี่ยก็คืออยู่ในระดับที่พอเหมาะแล้วก็ ระดับเป็นระดับสายตาเลยตัวนี้ผมบอกเลย option นี้ ใช้ได้เลยโดยรวมถูกใจมากเลยครับ จุดนี้จะเหมือนกันจุดนี้นะครับก็คือจะเหมือนกันแต่ว่าจะมีเพิ่มมาอ๋อเพิ่มตรงนี้เป็น สลูปไม่ใช่เป็นตัวม่านนะครับม่านไฟฟ้า นี่นะครับม่านไฟฟ้าสามารถเปิดได้ อ๋อโอเคเปิดปิดจากม่านไฟฟ้าตรงนี้นะครับนี่นะครับจะตัวของตัว SL03 อันเนี้ยเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยตัว S7 มีนะครับ หลังคาค่อนข้างใหญ่นะครับดูโล่งโปร่งสบายมาก ตัวนี้นี่นะครับเวลาเปิดคือกดตรงนี้นะครับนี่กดตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราลองไปนั่งข้างหลังเนาะว่าข้างหลังมันจะเป็นไงแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยถูกใจมากนะครับตัวด้านหลัง โอเค ความรู้สึกแรกที่นั่ง ถ้าเกิดว่าสเปคนี้ไปไทยนะผมว่าสเปคเดียวกันแหละแนะนำตัวนี้ซื้อตัวนี้เถอะ นั่งสบายจริงๆ เป็นรถ SUV คันใหญ่ที่นั่งสบายมากแอร์ control ได้จากตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเปิดม่านเปิดอะไรก็ control ตรงนี้ได้อีกนะครับแล้วก็นี่เป็นอุณหภูมิลดอุณหภูมิเนาะ นี่นะครับเป็นพัดลมนี่ครับพัดลมก็จะกดเพิ่มโดยการจอระบบหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็แอร์ก็ปรับ manual นะครับปรับด้วยมือนะครับแอร์จะเป็น manual เบาะตัวนี้เราก็สามารถอันนี้น่าจะเป็นเลื่อนเบาะข้างหน้านะเดี๋ยวผมลองดูก่อนเนาะ อ๋อขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง นะ สามารถ control เบาะข้างหน้าในกรณีที่มีคนขับนะครับแล้วก็ขาเรายาวนะครับเราก็สั่งจากตรงนี้โดยไม่ต้องเอื้อมไปข้างหน้าเนาะเราสามารถกดจากตรงนี้เพื่อ control เบาะอันนี้เลยเพื่อจะเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกนะครับนี่นะนี่เปิดประตูก็คือจะไม่มีมือเปิดเนาะใช้กดตรงนี้เวลาเปิดนะครับอันนี้ก็เป็นกระจกนะครับขึ้นลง นี่นะครับกระจกขึ้นลงตรงนี้ กระจกขึ้นลงตรงนี้แล้วก็ประตูอยู่นี้ตรงนี้ทำเป็นลายไม้นะครับอย่างที่ผมบอก SUV ที่นี่พอคันใหญ่จะชอบทำเป็นลายไม้นะครับลำโพงอะไรก็จะแนบไปกับตัวนี้เลยดูดีโดยรวมดูดีมากจากที่ดูความกว้างความอะไรเหมาะกับสายครอบครัวมากครับแต่ว่า ตัวนี้จะนั่งได้4คนไม่ใช่4คนถ้าเกิดสบายๆก็4คนแต่ว่า5คนก็นั่งได้5คนนั่งนี้ผมเนี่ยข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดคนตัวใหญ่ผมก็นั่งสบายแหละแล้วเมื่อกี้เพื่อนผมตัวใหญ่นั่งคันนี้บอกเลยสบายนะเมื่อกี้นั่ง SL03 จะรู้สึกว่าแคบไปหน่อยแต่ว่าพอมานั่งตัว S7 เนี่ยรู้สึกสบายมาก อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปลองนะครับนี่เลย S7 นะครับหรือ S7 นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะไปลองกันแล้วนี่เลย นี่ก็คือพนักงานกำลังจะขับออกมาเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าช่วงล่างจะดีแค่ไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยว NJ พาไปลองแต่ว่าไม่ได้มีคนขับนะเป็นคนนั่งนะครับเพราะที่นี่บอกเลยขับรถยากโคตรๆครับในเซินเจิ้นนะเวลานี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองช่วงล่างก่อนเนาะช่วงล่างดีแต่ตรงผมชอบเบาะมากนะครับเบาะนั่งสบายมากๆอ๋อ จอสังเกตไหมครับจอก็จะปรับเข้าหากับคนขับนะครับอันนี้ก็คือจะเอียงไปโน่น นี่ก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ ทุกอย่าง control ที่จออ้อนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู อ๋อแอร์ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลยเนาะก็คือสามารถเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนเจ้าซิลผมเลยเนาะเราเลื่อนจากตรงนี้ได้เลยนี่ก็จะเป็น option พี่จะเปิดดู
Support.
อ๋อ นี่คือ this sport mode right
Yes.
อ๋ออันนี้ก็คือเป็น sport mode นะครับนี่เราจะเปลี่ยนสีก็คือเป็นภาษาจีนนะที่นี่เขาใช้ภาษาจีนกันหมดเนาะแต่ว่าไปไทยก็คงมีภาษาไทยแหละ ส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนผมก็เล่นอยู่ฝั่งโน้นนะครับ <laughs> สวยภายในสีออกเป็นสีส้มส้มส้มแบบ ส้มอิฐอะส้มอิฐดูสวยมากครับอันนี้สวยจริงผมโดยรวมโดยส่วนตัวนะผมชอบภายในของตัวนี้มากเลย
后排它是自己堵。
โอ้อัตราเร่งนะสำหรับรถคันใหญ่ได้อยู่ <laughs> นี่นะครับขับ sport mode แรงแต่แบบแรงแบบไม่กระชากนะครับแรงแบบดูดีนะครับแรงแบบดูดี
5秒左右。
แรงแบบดูดีเลย
5 second, 5.9 second 慢慢。
อ๋อ0 ถึง 100นะครับ5.9 วินะครับสำหรับคันนี้ด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถคันใหญ่เนาะคันใหญ่เวลาแรงนะมันไม่จะแรงแบบกระชากไปเลยนะแต่มันจะแรงแบบค่อยๆแรงอะครับแรงแบบผู้ดีอะใช้คำว่าแรงแบบผู้ดีดีกว่าผมบอกเลย แรงแบบผู้ดีไม่ได้แรงแบบปื้ดไปเลยแต่แรงแบบ นิ่มนวลแต่แรง ช่วงล่างเมื่อกี้ก็ลองมาก็ด้วยความที่บอกอย่างที่ผมบอกครับด้วยความที่เป็นรถคันใหญ่ ค่อนข้างจะสบายมาก ช่วงล่างสบายเบาะดี ตัวนี้บอกเลยครับ นี่ไม่ได้เกี่ยวกับฉางอันไทยแลนด์นะ โดยส่วนตัว แม่งน่าซื้อว่ะ <laughs> รอดูราคาอย่างเดียว เป็นรถที่นั่งสบายครับนั่งสบายเป็นรถคันใหญ่นั่งสบายแต่ว่าราคาก็ไปรู้กันอีกทีเนาะ ช่วงล่างตอนช่วงตกหลุมนะครับ ไม่ได้แข็งไม่ได้มีความแข็งเลยแต่ว่าก็ไม่ได้มีความนุ่มจนย้วยนะครับก็คือ มีความว่ามีความ firm อยู่แต่ว่าเนี้ยรายละเอียดหรือผมไม่รู้ว่าช่วงล่างเขาปรับได้อะไรยังไงแค่ไหนเนาะแต่เมื่อกี้ช่วงที่ตกหลุมในถนนแย่ๆเนี่ย ช่วงล่างถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ยผมบอกเลยน่าจะถูกใจหลายคนแต่ว่าเรื่องความเร็วมากๆเนี่ยเราจะไม่สามารถลองได้นะครับเพราะที่นี่ผมเคยถามเพื่อนว่าขับเร็วได้แค่ไหนเพื่อนว่า120ก็ไม่มีใครจะขับกันแล้วครับอีกอย่างหนึ่งที่นี่กล้องมันเยอะครับเลยไม่ความเร็วอ่ะจะไม่ค่อยมีคนใช้เลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราคอยติดตามดูกันเพราะว่า พรุ่งนี้ผมจะไปนั่งแบรนด์ไหนแล้วก็ไปดูตัวจริงๆแบรนด์ไหนนะครับว่าจะเป็นไงนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีครับ